ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ Algorhythm
Algorhythm Project
ยังมีทอแสงสุขสกาววัน ในเรื่องราวของวันวาน ดังตำนานที่ไม่ถูกกล่าวขานแล้วเลือนหายไป บนฟากฟ้าที่มันดูกว้างไกล เสียงจากใครนั้นดังขึ้นมา ฉันถือกำเนิดท่ามกลางความเงียบงัน ในดินแดนอันสุดศิวิไลความเกรียงไกรของพวกเรา ถูกยกย่องเชิดชูจากเขาเหล่าทองนภา ในปัญญาที่ไม่มีจุดหมาย ได้ประจักษ์ไว้ในสายตา งดงามเหลือเกินจนไม่อาจเก็บเอาไว้ จะเมตตาบูชาประทานความสวยงาม จงสาธารณบัดนี้ จงเฝ้าดูประกายเรืองรองสิ่งสวยงาม ฝันว่ามันจะงดงาม ผันกลับเป็นปีศาจร้ายกลับกลายเป็นเหมือนเป็นกลีบกุหลาบแหลมคมที่แทงหัวใจ ฉันคือตัวแทนแห่งความโหดร้ายได้อย่างไร ที่ผ่านมาดับสูญไป ชั่วกาล เสียงนินทาที่ยังอยู่ร ล้อมพร้อมจะเหยียบย่ำเราไป จะต้องฝืนทนไปอีกแค่ไหน ไม่รู้เลย ต่อให้ปิดกั้นตัวเราสักแค่ไหนลบตัวตนเท่าไรก็ไม่พอ นี่ฉัน กำลังฝืนไปเพื่ออะไร ทอแสงสกายรำไรที่ใกล้ขอบฟ้า จะบดบังให้ชีวิตอ่อนล้า เศษซากของความไว้ใจยังเจ็บปวดโหดร้ายทรมาน ฝันที่หวังจะงดงามมันกลับพังแตกสลายสุดท้ายแค่ขอให้หายใจ ยังมากเกินไปหรือไง ฉันคือตัวแทนแห่งความผิดหวังได้อย่างไร พยายามไปเท่าไรก็สูญเปล่า กลับมายังที่เดิมที่จากลา อ่อนแอสักเท่าไร รอยน้ำตาค่อยๆเลือนหาย หากแสงประกายสุดท้ายที่ยังลุกโชน ดังไฟ กลับคืนและวันอันสวยงาม ฝันที่เคยจะงดงาม จึงกลบฝันให้สิ้นไป จากนี้จะมีแค่เปลวไฟ ที่คอยนำทางของใจ ฉันคือตัวแทนแห่งความสวยงามจากนี้ไป จะกัดฟันยอมรับมันต่อจากนี้ ยังมีทอแสงสุด สักก้าวนั้น ในเรื่องราวของวันวานดังตำนานที่ไม่ถูกกล่าวขานแล้วเลือนหายไป บนฟากฟ้าที่มันดูกว้างไกลเสียงจากฟ้านั้นดังขึ้นมา ฉันที่กำลังท่ามกลางความเงียบงัน
สวัสดีเหล่าก้อนๆด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน AniEx ในวันนี้นะคะ เรา Aster Asteroth หรือที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่าท่านหลอดนะคะ จาก Algorhythm Project รุ่นที่หนึ่ง Apocalypse ค่ะ นี่เป็นไม่กี่ครั้งเลยที่เราได้ขึ้นเวทีตามลำพังแบบนี้ อาจจะมีตื่นเต้นบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่จริงๆ พอได้รู้ว่าวันนี้จะได้มาเจอกับเหล่าก้อนๆ แล้วก็ทุกๆคนที่แวะมาในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ จะว่าไปแล้วในนี้มีใครเป็นก้อนๆของเราไหมนะ มีใครเป็นก้อนๆของเราไหมนะ หืม หืม ไหน ไหน มีใครเป็นก้อนๆของเราไหม <laughs> ถึงจะยังไม่เป็น แต่ว่าก็มาเป็นก้อนของเราได้นะ <laughs> เนี่ย <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่า <laughs> อ่า นั่นแหละก็ เมื่อกี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเทียแมทที่ได้ออกไป หวังว่าทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ จะชอบผลงานเพลง original ชิ้นนี้นะคะ ผลงานนี้เนี่ยมีการรวบรวมเรื่องราวตั้งแต่เริ่มทำวีจนถึงปัจจุบันของเราสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาของเพลงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีก้อนๆที่น่ารัก ก็เลยทำให้อาณาจักรของเราเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็อบอุ่นได้อย่างทุกวันนี้จริงๆค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ หวังว่าหลังจากนี้เราเองก็จะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลย ยังไงเราก็ ขอฝาก Algorhythm Project ไว้ในอ้อมอกของทุกคนด้วยนะคะ หรือว่า จะกลายมาเป็นน้องก้อนที่น่ารักของเราก็ได้นะ <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ มาสุดท้ายนี้ ก่อนที่จะไปไหนกัน ในนี้ มีใครเป็น แม่น้ำผึ้ง หรือว่าจูเงาะไหมนะ อ่า พร้อมที่จะไปดูอะไรที่น่ารักน่ารักให้กับคุณละอองดาวที่น่ารักหรือยังคะ ยังไงก็ตาม ขอฝากสามหนุ่มไว้ด้วยนะคะ กับทุกๆคนในที่นี้เลย สามหนุ่มตั้งใจทำเพลงนี้กันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ กับละอองดาวค่ะ
หากว่าฉันจะเขียนเพลงรักขึ้นมาสักเพลงเพลงที่แทนใจให้กับใครสักคนแต่เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่รวมร้อยเรียงเหตุผลเป็นทุกคำตอบให้ฉันเขียนเพลงนี้พอเราช่วงเวลาที่ผ่านเลยพ้นครบวันอีกปีมีทั้งเรื่องดีไอ้ที่ไม่ดีก็เยอะไป
แต่สิ่งที่รู้แน่นอนคือมีกันแล้วมันอุ่นใจจะให้หาใครที่ไหนก็ไม่เจอเธอมีแค่เธอไม่ว่าความจริงเธอจะฝันถึงของเราเพียงแค่ฉันเคยมีโชคดีแบบนั้นอ๋อฉันเองแหละ
นั้นที่บอกกับใจฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นที่พร่างพราวไม่ได้เลยเธอไม่มีละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนานให้ทุกวันมีเธอคอยดูแลใจเป็นใครคนนั้นที่คอยกุมมือโอบกอดตัวฉันไว้
สิ่งที่ฉันเคยฝันเธอก็เข้ามาทำให้เป็นได้มากกว่าฝันได้เป็นคนสำคัญต่อคำถามจริงข้างเขาว่ารักที่ได้มานั้นจริงไหมรับมือได้ไหมโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆถึงใจเธอให้มา
จะทำให้ฉันมั่นใจว่ามีใครให้คอยเรียกหาเธอพร้อมเข้ามาจะหาใครได้เหมือนเธอมีแค่เธอไม่ว่าคนที่ชอบจะฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันเคยที่โชคดีแบบนั้นหนอฉันเองแหละ
นั้นที่พบกันใจฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นที่พร่างพราวไม่ได้เลยเธอไม่มีละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนาน
ให้ในทุกวันที่
ฉันเตือนทุกคืนที่นอนฝันดี ให้มีเธออยู่เรื่อยไป ขอ เธอได้ ไหม อย่าได้ไปไหนไกล ช่วยดูแลใจของฉัน ไม่แค่เธอ ไม่ว่าความจริงจบจนฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันใครจะโชคดีเป็นนั้นโอ้ฉันเองแหละวันนั้นที่พบกันทำไมฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นที่พรางพราวไม่ได้ทำให้มีละอองดา สัญญาว่าจะรักเธอ ไม่แค่เธอ ไม่ว่าความจริงจะจนฝันใครก็นั้นที่ฉันรักมีเพียงแค่เธอเท่านั้นขอให้มั่นใจ
วันนั้นที่พบกันเธอสวยสักเท่าไรแต่วันนี้ใครนะใครสวยมายิ่งกว่าฟ้าละอองดารา อยากมีเธอไปแสนนาน จะรักเธอเรื่อยไป อยู่กันไปนานๆครับ
ไงครับละอองดาว
ไงครับน้องดาว พวกเราโอไลออนของพวกคุณเองครับผมนี้
เพลงละอองดาวของเราก็ปล่อยมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ เป็นไง ชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ชอบไหม
ชอบไหมครับผม ชอบครับ
อะไรนะ ไม่ชอบ อ๋อชอบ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 โอเคโอเค
ก็
ขออีกทีขออีกทีได้ได้ได้ไม่ค่อยชัดขออีกทีขออีกที
ชอบครับ
โอ้โห ไปเรื่อยขอโทษครับ
ก็ ก็นั่นแหละเนาะเออก็ก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าชอบหลอกถามเฉยๆ
ครับผม
อ่าครับผม
นั่นแหละครับทุกคน feedback ต่อเพลงละอองดาวที่เป็นของขวัญจากพวกเราให้ทุกคนเนาะพวกเราได้รับมันมาแบบล้นหลามมากต้องบอกว่าล้นหลามมากๆเลยสัมผัสถึงความรักของทุกคนได้จริงๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับผม
ก็
ครับผม
อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่าตอนที่แต่งเพลงนี้ออกมาเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังถึงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายเลยแค่อยากแต่งเพลงที่อบอุ่นหัวใจขึ้นมาสักเพลงนึงอะไรแบบนี้เหมือน เหมือนเหมือนท่อนเริ่มต้นของเพลงอะนั่นแหละหรือ แทนช่วงเวลาของพวกเราเนาะแล้วก็อยาก present มันออกมาให้จริงใจที่สุดเนาะ
ครับผม
ซึ่ง ทุกคนก็ตอบรับเพลงของพวกเราอย่างจริงใจยิ่งกว่าที่พวกเราทำซะอีกโอ้
อืม
ครับผม
อืมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
ครับผม ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมพวกเอ่อพวกเราก็ เอ่ออยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะครับผม
อืม
ผมเล่าอีกสักสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเลยครับผมนี้
ครับผม ใช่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 
โอเคนะครับผม
ผมงอกแล้วผมอะ
โอเคไหม
อ๋อ
เออเอาแบบเออ เอาแบบแก่เลย
ครับผม เออ
ครับผม
Vtuber คุณลุงอะไรเงี้ยเออ
โอเค แล้วก็เป็นที่ว่าแน่นอนครับวันนี้คืออะไรวะเป็นที่ว่าแน่นอน <laughs> แน่นอนว่า
เอา
วันนี้วันนี้ครับ stage ของพวกเรา Algorhythm Project นะครับ ในงาน AniEx
ไหน
นี่
ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ฮะ
ใช่
มีอะไรอีกครับผม
โอ้ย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 
เฮ้ย เนี่ย ตอนนี้ครับ พี่บิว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 
บิวตุ้มตุ้มตุ้ม
ต่อต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะขอยก stage ถัดไปนะครับ ให้กับ
ให้กลับ
ขาเลาะหลานลุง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  นี่ เห็นว่าจะปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะครับ
ใช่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  <coughs> นะครับก็คาระนะครับหรือน้อง Karu นั่นเองนะลูกสาวผมจะปล่อยเพลงใหม่ในงานนี้นะครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าม่วนจอยมากเพลงนี้แบบม่วนม่วนจอยมากนะครับผม ทีมหน้าเวทีพร้อมอ่ะทีมหน้าเวทีพร้อมนะพร้อมนะ เตรียมนะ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 รอนะซื้อหน้าห้างนะ
พร้อมไหมครับ
นะรอซื้อไปกับลูกสาวผมกันได้เลยนะครับผม
ครับผม
เออ
โอเคไหม โอเคไหม
เออ
ไปรอดูกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายครับผม ขอให้สนุกนะครับผม
โอ้ละน้อ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าเรื่องเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วน้อ พี่ก็ ลา ลวงอกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอ้ละน้อ ดวงเดือน เอ่ย พี่เมื่อว่า รังเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วน้อ พี่ก็ ลา ลวงอกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยขอลา แล้วเจ้าแก้วก็ สอง เอ่ย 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 พี่นี่รักเจ้านา ขวัญตา เรียมจะหา มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ยจะหาไหน มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ยหอมกลิ่นเกสรมา เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นใคร ใคร เจ้าสู่ก็เรียมเอ่ย หอมกลิ่นเกสรมา เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นใคร ใคร เจ้าสู่ก็เรียมเอ่ย หอมกลิ่นกลุ่นครัน หอมนั้น ยางบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเอ้ยเรา ละเนอ เนื้อหอมสามเชยเอ้ยเรา ละเนอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีคนที่มางานนะคะ แล้วก็พ่อยกแม่ยกทุกท่านด้วยนะคะ หนูคารุรักพ่อจาก Algorhythm Project Celestial Operation เจ วี ไนน์ นะคะ หรือว่าที่จำง่ายๆคือน้องคาเลาะจากคณะ เอ อาร์ พี ของทุกคนนั่นเองนะคะ สาวน้อยหมอลำที่จะมา สะเทือนใจของคุณนะคะ หนูยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้มีโอกาสมาปล่อยเพลงใหม่ในงาน AniEx ในวันนี้นะคะ หนูจะได้มีโอกาสเห็น reaction ของทุกคนทั้งเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงโห่ขันหมาก เพลงนี้มีโห่ขันหมากด้วย บอกไว้ก่อนเลยว่า กรี๊ดออกมาเลยนะคะ ขอกรี๊ดแบบกรี๊ดดังๆ ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้ ปลดปล่อยสัญชาตญาณในการเซิ้งหน้าฮ้านของทุกคนออกมาให้เต็มที่เลยนะคะ หนูไม่ว่า แต่งานว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน หนูขอฟังเสียงความม่วนของทุกคนแล้วก็ลีลาของทุกคนด้วยนะคะ ขอแบบ ขอแบบมันๆ มันแบบจิตหลุดเลย <laughs> หยอกหยอก ก็ขอแบบมันนะคะ กรี๊ดออกมาไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ บอกไว้ก่อน แค่นี้ก่อนที่จะไปฟังเพลงนะคะ คือตอนเนี้ยตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากๆที่จะได้ปล่อยเพลงใหม่ในงานวันนี้ ขนาดหนูอ่ะเป็นคนร้องเองแท้ๆอ่ะหนูยังหนูยังตื่นเต้นอยากจะฟังเหมือนกับทุกคนเลยเว้ย คือเพลงมันสนุกมากๆสำหรับหนูนะ คือหนูสนุกมาก แล้วแบบฟังแล้วอยากเต้นเลยอ่ะ ฟังแล้วอยากลุกขึ้นมาเต้น คือ จะบอกว่า เพลงมันจะไม่อ่ะ สั้นไปใช่ปะ คือเพลงมันจะไม่อ่ะแค่นาทีครึ่งเองมั้ง หนูก็เลยเนี่ยจัดเพลงใหม่ให้เลย สามนาที กว่าๆจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่วิ แต่สามนาทีกว่าๆนะคะ ก็ได้จัดเต็มกันเลยในวันนี้ที่จะได้ปล่อยเพลงแล้วนะคะ งั้น งั้นเราไปกันเลยไหม งั้นถ้าพ่อยกแม่ยกทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็คนในงานในวันนี้บอกไว้เลยว่า ถ้าชอบเพลงหนูนะคะ สามารถมาเป็นพ่อยกแม่ยก ในช่องของ Karu Channel ได้นะคะ ทาง YouTube ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ เราไปฟังเพลงกันดีกว่า เพลงที่หนูจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเพลงฮักมี ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
น้องมีฮักฮักมีหน่อย อยากให้น้องคอย คอยอยู่ทุกเมื่อ มองมาตั้งนาน รีบและ เฝ้าและบ่มีเวลามาเล่นตาเล่นหูจะไม่เอื้อนเพลงให้อายได้รู้ น้องมีฮักฮักมีน้อยอยากให้น้องคอยคอยอยู่ทุกมือแอบมองอายอายสอนอยู่อยากให้มาดู ดูใจน้องแน่ ถึงน้องไม่น่ารักแต่น้องก็ไม่มีตังค์นะถึงน้องเจ้าชู้แต่ว่าน้องก็ยังจนนะ ลองคงต้องลองจะเป็นอะไรแค่ลองทักเข้ามาเลยครับโซนน่ารักยังไม่ฟรีไม่มีมาจับจองรีบและเฝ้าและบ่มีเวลามาเล่นตาเล่นหูจะไม่เอื้อนเพลงให้อายได้รู้ น้องมีฮักฮักมีหน่อยอยากให้น้องคอยคอยอยู่ทุกมือ แอบมองอายอายสอนอยู่อยากให้มาดู ดูใจน้องนะ บ่อายนี่หรือจะอาย love you หรือจะอายชิเตรุก็มีอายอายอายบ่อายนี่หรือจะอาย love you หรือจะอายชิเตรุก็มีอายอายอายความใสความใส ความใส อยากสิแห่ขันหมากไปขอ สิแห่ขันหมากไปขอ รีบเลยเฝ้าเลยบ่มีเวลามาเล่นตาเล่นหูจะไม่เอื้อนเพลงให้อายได้รู้ น้องมีฮักฮักมีหน่อย อย่าให้น้องคอยคอยอยู่ทุกมือ แอบมองอายอายสอนอยู่อยากให้มาดู ว่าน้องมีฮักฮักมีหน่อย อย่าให้น้องคอยคอยอยู่จังสีแอบมองอายอายสอนอยู่อยากให้มาดู ดูใจน้องแน่
โอ้แม่เจ้า
อยากมีฮัก
เฮ้ย
แกมันม่วนมาก
ทำ ทำถึงว่า